2026 K3 รถยนต์ทางทหารรุ่นใหม่จากเกาหลีใต้ ได้รับความสนใจจากทั่วโลกในฐานะยานพาหนะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำยุคและความคล่องตัวสูงสุด ซึ่งวันนี้ช่อง DriverX Car จะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเต็มๆของเจ้ารถคันนี้กันครับว่าทำไมถึงถูกจับตามองในวงการทหารทั่วโลก เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ 2026 K3 สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือการออกแบบที่ทันสมัยแต่แฝงไว้ด้วยความดุดัน ตัวถังรถผลิตจากวัสดุคอมโพสิตกันกระสุนชนิดใหม่ ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร ได้รอบคันรวมถึงการป้องกันจากแรงระเบิดใต้ท้องรถในระดับ MRAP ซึ่งหมายความว่าสามารถทนแรงระเบิดจากกับระเบิดหรือ IED ได้ในระดับสูงสุด ด้านหน้ารถติดตั้งกันชนเหล็กแบบ Heavy Duty พร้อมไฟหน้า LED ที่สามารถปรับระดับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดและกล้องกลางคืนติดตั้งอยู่รอบคัน เพื่อให้สามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืนหรือสภาพแสงน้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดของ K3 อยู่ที่ความยาวประมาณ 6.4 เมตร กว้าง 2.5 เมตร และสูง 2.8 เมตร สามารถบรรทุกกำลังพลได้ถึง 10 นายพร้อมกับอาวุธและสัมภาระได้เต็มพิกัด โครงสร้างภายในออกแบบให้กันแรงกระแทกจากระเบิดได้ พร้อมเบาะนิรภัยแบบพิเศษที่รองรับแรงสั่นสะเทือนจากการปะทะหรือวิ่งในพื้นที่ทุรกันดาร เครื่องยนต์ที่ใช้ใน K3 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด 7.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า 450 แรงม้า ส่งผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Heavy Duty ทำให้สามารถไต่ความเร็วสูงสุดได้ถึง 120 กิโลเมตร ชั่วโมง แม้จะมีน้ำหนักเกิน 10 ตัน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อม Diff Lock และระบบควบคุมแรงบิดอัตโนมัติทำให้สามารถลุยทุกสภาพภูมิประเทศ ทั้งทรายโคลนหรือหิมะได้อย่างสบาย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง 4 ล้อพร้อมโช้คอัพไฮดรอลิกระดับทหารทำให้การขับขี่บนเส้นทางขรุขระหรือการวิ่งหนีภัยสามารถทำได้อย่างมั่นคง ไม่เกิดอาการโยนตัวหรือเสียการทรงตัวง่ายๆ K3 ยังมาพร้อมกับอาวุธประจำรถที่ติดตั้งจากโรงงาน ได้แก่ป้อมปืนควบคุมระยะไกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร พร้อมกล้องเล็งแบบความร้อนสามารถยิงได้แม่นยำแม้ในสภาพมืดสนิท หรือในสถานการณ์ที่มีฝุ่นควันนอกจากนี้ยังมีพอร์ตสำหรับติดตั้งปืนกลเบา จรวดต่อต้านรถถังหรือระบบต่อต้านอากาศยานขนาดเบาได้ตามภารกิจที่ต้องการ ภายในห้องโดยสารยังติดตั้งระบบสื่อสารเข้ารหัสแบบทหาร รองรับทั้งคลื่นวิทยุ VHF UHF และระบบดาวเทียมพร้อมจอแสดงผล HUD สำหรับผู้ขับที่สามารถแสดงแผนที่แบบเรียลไทม์และข้อมูลยุทธวิธีต่างๆ เพื่อช่วยในการตัดสินใจ ในด้านเทคโนโลยี K3 ยังใช้ระบบ AI สำหรับช่วยตัดสินใจในการตรวจจับภัยคุกคามจากภาพกล้องและเรดาร์ได้แบบอัตโนมัติ รวมถึงสามารถแจ้งเตือนและคาดการณ์จุดที่อาจมีอันตราย เช่นพื้นที่ต้องสงสัยว่ามีกับระเบิดหรือมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ระบบป้องกันพิเศษยังรวมไปถึง Smoke Discharger แบบอัตโนมัติที่สามารถปล่อยควันบังตาได้ภายในไม่กี่วินาที เพื่อช่วยในการหลบหนีหรือสร้างกำบังฉุกเฉิน และระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องยนต์และภายในห้องโดยสาร ซึ่งสามารถทำงานทันทีเมื่อมีอุณหภูมิผิดปกติ K3 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะทางทหารธรรมดา แต่ถือเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถปรับแต่งให้เป็นรถพยาบาลสนาม รถบัญชาการ หรือแม้แต่รถบรรทุกอุปกรณ์หนักในภารกิจพิเศษก็ได้ ด้วยโมดูลที่สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ใช้เวลาไม่ถึง 30 นาที ในแง่การส่งออก K3 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง ด้วยความสามารถที่ครอบคลุมทั้งการรบ การลาดตระเวนและการช่วยเหลือฉุกเฉินในสภาพพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย สรุปแล้ว 2026 K3 ถือเป็นยานยนต์ทางทหารแห่งอนาคต ที่ไม่ได้แค่แข็งแกร่งและล้ำยุคเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่อย่างครบถ้วน เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมรถทหารในศตวรรษที่ 21 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DriverX Car เพื่อไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยีล้ำยุคแบบนี้อีกครั้ง เจอกัน 2026 K3 รถยนต์ทางทหารรุ่นใหม่จากเกาหลีใต้ ได้รับความสนใจจากทั่วโลกในฐานะยานพาหนะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำยุคและความคล่องตัวสูงสุด ซึ่งวันนี้ช่อง DriverX Car จะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเต็มๆของเจ้ารถคันนี้กันครับว่าทำไมถึงถูกจับตามองในวงการทหารทั่วโลก เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ 2026 K3 สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือการออกแบบที่ทันสมัยแต่แฝงไว้ด้วยความดุดัน ตัวถังรถผลิตจากวัสดุคอมโพสิตกันกระสุนชนิดใหม่ ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนขนาด 7.62 มิล